ว่าว่าใช่หยกหล่นวะ
แต่เนี่ยเฮียจะซื้อเหมือนกันตัวหนึ่ง สวัสดีครับพบกับผมช่องแสบเนินพระสามสามครับวันนี้อยู่ที่สวนแนมนินครับ
หว่างกลางมาด่าวะ
สวนพี่ตั้มครับ มาถอดเปลี่ยนล้อเทรลเลอร์ลากถังฉีดยานะครับตอนนี้ปัญหาเกิดแล้วครับ ถอดได้ห้าตัวครับอีกหนึ่งตัวต้องบ่งออกครับ อ่าน็อตเสียครับตอนนี้ อ่าใช้ประแจเลื่อนจับก็ไม่อยู่ครับอาจจะต้องตัดครับตอนนี้กำลังหาวิธีแก้ไขก็ส่วนแจ็คทุเรียนซิ่งนะครับก็กำลัง ขึ้นในเคอยู่ครับ นี่นะครับ เหลืออยู่หนึ่งตัวครับที่เป็นปัญหาครับคือตัวนี้ครับตอนนี้มันลูดถอยหน้าถอยหลังได้นะครับต้องบ่งออกนะครับ คือทิ้งไว้นานครับ เก็บไว้นาน ล้อมันเป็นสนิม ก็ถ้าบ่งออกถ้าเขาจะใส่ใหม่ก็คือต้องซื้อ ทั้งเสาทั้งน็อตตัวเมียมาใหม่แล้วก็ตอกใส่เข้าไปใหม่นะครับ ใช้ไม่ได้แล้วครับน็อตตัวนี้ เบื้องต้นก็ใส่ห้าตัวไปก่อนครับ ไม่หลุดแล้วครับเพราะโตโยต้าก็มีน็อตห้าตัวครับตัวเตี้ย นี่มาดูรถไถครับรถไถน้อย คูโบต้าคันนี้นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับหลายปีแล้วครับ ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ครับสภาพก็โอเคครับ ไว้ลากถังฉีดยาในสวนนะครับ อันนี้พี่ตั้มไปหา อุปกรณ์มาเพื่อบ่งน็อตครับ เหลือตัวสุดท้ายครับเรื่องเกิดจนได้ครับ รถไถก็ประมาณนี้ครับ คันนี้ก็หลายสิบปีแล้วครับ พวงมาลัย สามก้าน
เขาเยอะ
เพาเยอร์จะเปลี่ยนใส่นาดี้แล้วครับ เบาะก็อาจจะใส่เล็กคาโร่ครับหรือไม่ก็บลาย <laughs> หาสาระไม่เจออีกแล้วครับ นี่ครับ พี ซี เอ็กซ์ เสียแจ็คครับ
เดี๋ยวบอกเขาสิ
นี่ครับ คันนี้เพิ่งซื้อมายังไม่ถึงปีนะครับ
เดือน
ฮะ
สามเดือนได้
สามเดือน ใช่เหรอ
น่าจะได้
เออแต่ไม่ค่อยได้ขับขี่ไปไหนครับ
สามสาม
อันนี้ สามเดือนกับกี่วัน อันนี้รุ่น แอล
สี่ยอดโลก
สองสองศูนย์สอง ตัวนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับเป็นรถมือสองญี่ปุ่น นี่ครับเพลาเดียวครับเป็นรถเพลาเดียว ตอนนี้ปัญหาเกิดเรื่องเกิดนะครับก็รอพี่ตั้มพอดีจะเปลี่ยนใส่ล้อนี้นะครับ เปลี่ยนใส่ล้อนี้ล้อนี้มีปัญหาครับล้อนี้ไปติดหญิงครับจอดอยู่แล้วซึมครับ มีพี่ตั้มไปหาอุปกรณ์อยู่ครับ เสียแจ็คก็กำลังยืนใช้ความคิดอยู่ครับ
เอาไม่ออก
เอาไม่ออก ตัวสุดท้ายครับจะเป็นอย่างเงี้ยครับอาถรรพ์ครับล้อที่อยู่นานๆเนี่ยเทรลเลอร์ถังฉีดยา ก็ ยังไงก็คลิปนี้สั้นๆครับเบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอพี่ตั้มเอาอุปกรณ์มาให้ครับ ยังไงใครใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องแสบหนึ่งพันสามสามผมยังไงคลิปนี้จบไปก่อนครับสวัสดีครับ